ชนเลยชนเสร็จปุ๊บมึงลงทางใต้
กดให้จบนะสัตว์รอบแน่ไอ้เหี้ยวิ่งอย่าตันกดด้วยนะใส่ช่องด้วยนะอย่าวิ่ง
อย่า เออ ชนไปก่อนรอบแรกชนก่อนแล้วก็สั่งลงเลยลงใต้ป้ายเขียวนะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
มามาไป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 
สู้ตู้ไว้สู้ตู้ รักเพื่อนเยอะ
สวยสวยข้าบ้านบางระจัน
ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้คุย
บอกต่อด้วยนะ
ไม่อย่าลืมนะอย่าลืมนะพี่แกสั่งลงพังคุยไอ้สัตว์เหี้ยโตเหี้ยเด้ไอ้สัตว์ทำคุยทำคุย
เสียงมึงหลงอะไรเสียงมึงหลงเสียงมึงหลงอะไรพูดดิพูดดิพูดดิเขียวนะเขียวนะเขียวเดี๋ยวมีไปเขียวไปเขียว
มึงก็ตัวขี้แพ้เลยไอ้เหี้ยกระจอก เหี้ยอะไรเหี้ยทำไมเอ็มดีเหี้ยไหนสัตว์
ๆ ลองระเบิดนะลองระเบิดนะลองระเบิดนะ มึงทำอะไรได้
ลงบ้าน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 
เอาตัวมาเอาตัวมา ตาย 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 ตายเยอะตายเยอะ
คุยอะไรมึงไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์เจ้าอยากสันดานที่เหี้ยทำตัวไม่น่ารักไอ้เหี้ยงานนี้มึงอย่าเลยจะเป็นแจ็คกูคายยักษ์ไอ้ควาย
เอามึงเตรียมมาเลยเหรอเนี่ย
ควายขยะ
ไอ้มึงรู้ได้กูจะมาวะมึงรู้มึงเตรียมเลยเหรอเนี่ยมึงเตรียมมือเลยเนี่ย อันนี้มึงเตรียมมาเลยเนี่ยมึงเตรียมมาเพื่อกูเลยเนี่ย มึงรู้กูจะมาได้ไงเนี่ย
ไปเพื่อนเพื่อนโดนไฟเพื่อนโดนไฟเพื่อนโดนไฟ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนเยอะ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 จุบเพื่อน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 
อะไรมึงอะไรมึงไอ้แจ็คอะไรมึงไอ้แจ็คอะไรมึงเหี้ยแจ็คชุบเพื่อนควายอะไรชุบเพื่อนควายอะไรแจ็คชุบเพื่อนควายอะไรแจ็คแจ็คชุบเพื่อนควายอะไรแจ็คแจ็ค
เป๊ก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 ขวาขวาขวาเป๊ก
ขวาขวาพลิกชุบขวาพลิกขวา
มันหมดแล้ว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 
เวงเวงเวงไปไปไป
ตามมาตามมาเอาตัวเอาสามตัวเฮียนี่เอาสามตัวเฮียนี่เอาสามตัวเฮียนี่ดิ
ชุบแล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวพี่เติมตัวต่อนะพี่ตัวต่อนะ โอ้โหกระจอกไอ้สัตว์เสี่ยวไอ้เหี้ยไอ้แก๊งขยะไอ้หน้าเหี้ยหน้ามึงอย่างเหี้ยเลยไอ้สัตว์กูจะบอกให้นะไอ้น้อง โอ้โหกากจัด
โคตรกายเหี้ย
เตะเตะสวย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 
เหี้ยอะไรกูเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรได้หนุ่มเหี้ยอะไร
พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คถือถือถือพี่แจ็ค
ตาย ตาย สวย เล่นไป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 
ร้องดิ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 
ร้องดิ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  ดันไปดันใจดันไปเรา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 ไป ล้ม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  ล้มล้มล้มช่วยเพื่อนเองช่วยเพื่อนเองกูยิงก่อนได้ช่วยเพื่อนเองกูยิงก่อนได้ ล้มล้มล้มเฮ้ย มันยิงกูยิงกูบนรถบนรถบนรถระวังระวังนะชุบปิดตัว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 ชุบ
เฮ้ยเอาศอก
เอาตัวบอกเอาตัวมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วน้องอย่าอย่าโลกอย่าโลกมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันหมดแล้วกลางมันหมดแล้วกลางมันหมดแล้วกลางมันหมดแล้วกลับแบงค์ใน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 
ไอ้เกิดเกิดที่เกิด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 
ล้มล้ม ต่อต่อเล่นไปเล่นไปเล่นไปค่อยเล่นค่อยเล่นไม่รีบไม่รีบเก่งค่อยเล่น กูตายสัตว์ เพื่อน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 เรือเพื่อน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 เพื่อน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 โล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 เพื่อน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 
เดินขึ้นมาหน่อยข้างหลังเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาดึงสมองด้วย
เธอตายเธอตายเธอตายเอาเธอดิเอาเธอดิ
หยิบเพื่อนหยิบเพื่อนดิกูหยิบไม่ได้
มึงแทงนี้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 
ตายแน่เหี้ยอยากตายแน่ตายแน่ไม่ได้ตายแน่ไม่ต้องเชื่อไม่ใช่ตายไปเหี้ย
แข่งไว้เพื่อนแข่งไว้เราไหวเว้ยแข่งแข่งไว้แข่งไว้แข่งไว้
ตายโง่จะหมดแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดปิดตัวชุบมันหมดแล้ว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 ตาย ตายไอ้ซานไอ้ไก่เหี้ยไอ้ไก่นายเหี้ยทำเหี้ยอะไรไปไหนไปไหนไอ้สัตว์ไปไหนไปไหนไปไหนมึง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 ไปไหน เอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาเอาศพเพื่อนมาเปลี่ยนให้เปลี่ยนกูได้เปลี่ยนกูได้
ยิงหน่อยแจ็คยิงหน่อยยิงหน่อยแจ็คขอขอหน่อยยิง
ตาย
ไม่ไม่ชุบแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 
ไอ้โง่
กูตายบ่อยจัดเลยแต่ไม่เป็นไรกูตายบ่อยมันเลยกูดีแล้ว
ไอ้ใส่เชือกขยะไอ้กระจอกไหวบ้าไหวมึงไหวกระจอกไอ้เชือกขยะไอ้เชือกเสียวน้องมันหมาเลย
เฮ้ยปิดตัวชุบหน่อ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 ยน้ำเนี้ยปิดตัวชุบหน่อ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 ย โอ้ขยะจัดเลยเหี้ยเชี่ยเสี่ยว สัตว์ เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
มีคนกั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 น
เฮ้ย
วันนี้มา
กูก็ไม่ได้อยากบอกหรอกแต่มันเล็งกูไง
เอาให้ตายดิเอาให้ตายดิเหี้ยโง่ ไปไหนจะไปไหน
มันหมดแล้ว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 ไอ้น้องมึงกากมากไอ้สัตว์
นี่ก็ผมพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คผมอยู่ผมอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเล่นเลย
เล่นเลยเล่นโจเล่นโจเล่น มันหมดแล้ว มันหมดแล้วมามาส่งมาส่งมาส่งมาเอาส่งมาเอาส่งมาไอ้เหี้ยกากเอาส่งมาไอ้ได้เหี้ยทำควยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรตีเลยน้องพี่ไว้ใจมึง
ยิงบูหน่อยได้ป่ะยิงบูได้ป่ะ
สวย
เชี่ยปัญญาอ่อน
เอาศพถือศพติดไว้ถือศพติดมือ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  หมดแล้วหมดสภาพแล้ว หมดสภาพแล้วหมดสภาพแล้ว หมดสภาพแล้ว
อย่าร้องดิเวลามึงเจอกูอย่าร้องดิไอ้สัสมึงร้องเลยใช่ร้องดิใช่ร้องเลยไอ้ที่ร้องไอ้ที่ยกที่ร้องไอ้ยกที่ร้องไอ้ยกโง่ไอ้ควาย
กินพี่ขอโทษกินของเราเลยพี่ขอโทษ
หวยไฟอย่างคีไอ้เหี้ยนี่อ่ะต้องเรียกร้องพวกกูพวกกูไม่ต้องมาก็ชนะไอ้สัตว์
ไอ้กากไอ้เหี้ยกาก
เหี้ยเสี่ยวมึงไปรวมทั้งโคตรของของโคตรของพวกมึงมานะไอ้สัตว์
ไอ้ฟอร์มไปเลยไอ้ไปไหนไปอยู่ไหนไปไหนอยู่ไหนไอ้สัตว์เชี่ยไปอยู่ไหนควายเรียกมาดิมึงจะไปเกี่ยวมึงเชี่ยไปอยู่ไหนไอ้ควายมึงแสงมึงไหนตัวควายโน่น
วายโดนน้องด่าไอ้เหี้ยเอาควยไร ตายตีตลอดไปเหี้ย
ไอ้สัตว์
กูไม่ยอมมันควรจะใช้โชคหน่อยเชื่อมันควรจะคิดสักนิดมันควรจะรักทั้งโลกหน่อยพ่อมึงหิวจะพ่อมึงพ่อมึง
ปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลยปิดตัวชุบเลย
สั่งแพ้มากับมือขวาตามกูความปิดไม่
ได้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 
ใต้สะพานหลุยมีเคสครับสิ่งที่พวกกูไม่ชอบกูปากเมียมึงตอแหลไม่กลับไม่รู้จะแม่ไม่รู้มากลับบอกกับเพื่อนๆแล้วผมเรื่องจะคุยดีๆหรือให้กูปราบพวกมึงก็เป็นจากฉากเฮียมึงเปิดตะปากเดี๋ยวมึงก็ไม่รู้กูของพ่อมึงจะปากเฮียกูไม่สนใจในผลประโยชน์
รถเอยกคนไม่รอดนะ
เอ้ยมีมันถือศพได้ป่ะใครไม่ได้ถือศพป่ะมันถือศพได้ป่ะ
กูโดดทีบไม่สนิทก็บิดบอลมึงไม่สนุกก็บิดอีกไอ้ชายมาให้แกอาร์แบดบิดทองสามมึงตอแหล so fuck it that shit
ไม่มีหรอมีปะ
Fuck it bad shit
ที่ไหนวะ ได้ได้ได้เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเหี้ยกากเลยเหี้ยเนี่ยน้อง ขอเลยปะ สภาพมึงนะไอ้เหี้ยกูมาหรือไม่มาก็แพ้ไอ้เหี้ยแก๊งขยะแก๊งมึงนี่หน้าเหี้ยที่สุดแล้วกูบอกให้ หน้าเหมือนเหี้ยหน้าเหมือนกบอะแต่ละตัวไอ้สัตว์จะอ้วกไอ้เหี้ยแต่ละตัวหน้ามึงอยากกะเขียดตะปาบไอ้สัตว์ ทุยเหี้ย ขี้ตีในสัตว์
มือใครว่างก็มือใครว่างก็ตอนนี้มือใครว่างก็
พี่แจ็คโทษพี่แจ็คโทษพี่แจ็คโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ควยยัดยัดเป็ด
โลหานตามพี่มานอนหน่อย
ที่ชุนเยอะ
ไอหมีเมาหมีเมาขึ้นรถกูหมีเมาขึ้นรถมาแปลศพ ขึ้นมา
ทำไมยัดเป็ดทำไมทำไมยัดเป็ดทำไมทำอะไรกูได้อะ ทำอะไรกูได้อะ
มีศพเหลือปะมีศพเหลือปะ
มึงหลอกไม่ไปเปิดหน้าวะกูไม่เปิดหน้ากูยังกูยังเฟี้ยวพวกมึงอะเอาง่ายๆกูไม่เปิดหน้ากูยังเฟี้ยวพวกมึงทำทุกอย่างไอ้เหี้ยพยายามทุกอย่างไอ้สัตว์มึงกลับไปนะกลับหลุมไม่ได้เด็กเหี้ยสัตว์ มึงทำทุกอย่างอะแต่มึงสู้ควยกูไม่ได้เลยอะ เหี้ย มึงสู้ควยอะไรกูได้อะ ฮะไอ้สัตว์ กูไม่ต้องทำควยอะไรมึงต้องพยายามแค่ไหนตามเจเจไหนวะเจไหนวะ ไอ้เจอยู่ไหนตามหาเจเจอยู่ไหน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 ตามหาเจในบอลดิ
ไปไหนไปบ้านเหรอ
ไปบ้านไปบ้าน
ตามเจมากลับรถหน่อย
กลางไฟผมอยู่พี่กลางไฟผมอยู่
เนี่ยบอก
พวกมึง
แก๊งแม่งไม่มีเฮียอะไรเลย
ป้ายเขียวป้ายเขียวป้ายเขียว
แจกแต้มแล้วเออแจกแต้มไม่ได้นะเดี๋ยวผมแจกให้ โอ้ยเหี้ยห่วยกูนึกว่าจะเก่งขึ้นไอสัตว์เหมือนเก่งขึ้นเลยนะไอ้เหี้ยแต่ได้แค่เหมือนนะไอ้แกงขยะเอ้ย ห่วย นึกว่าจะดูดีกว่านี้ไอ้เหี้ยภาพเหมือนเดิมเลยไอ้สัตว์กากเหมือนเดิม เอาเจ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  เฮ้ยเจมาเจมาเจมาไปก่อนไหมถ้างั้น ไปก่อนได้ปะเจเอ้ย ไอ้เจมึงไม่มาเว้ยมึงมาเอากูเจเจตี้
ไอ้ล็อกล็อกล็อกเอาศพยังล็อกไปเอาศพยัง
พี่ผมมาไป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 
เอาศพไปบ้านนะ ล็อกไปเอาศพยัง
อยู่อยู่ไหนพี่ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่ไปเอาเองเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
รถสี่เมื่อกี้ไปเอาไป
เฟดยังเฟดยังกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้ไหมปาปาไปไปกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ไปบ้านนะ
เคลียร์กลับบ้านด่วนๆ
นี่นะกูจะบอกให้นะแก๊งมึงเนี่ยหนึ่งคือสู้ไม่ได้แล้วสองคือหาข้ออ้างไปเรื่อยสามคือทำให้ตัวเองดูดีที่สุดนะในชีวิตอ่ะคือคนอื่นเฮี้ยหมดนี่ตัวเองดีหมดเลยนะไอสัตว์ทั้งที่มึงนี่ทุเรศกว่าเขาทุกอย่างเลยนะไอสัตว์ เฮี้ยจริงๆนะพวกมึงเนี่ยทำได้ไงวะสันดานมึงต้องเป็นแบบไหนถึงอยู่ด้วยกันได้สี่สิบตัววะไอเฮี้ย ฮะ ไอสัตว์กูว่าแล้วมาอยู่ด้วยกันได้หน้าเฮี้ยเหมือนกันไม่พอนิสัยยังเฮี้ยเหมือนกันอีก โหยสัตว์เอ้ยเหม็นเหม็นขี้หน้ามึงว่ะเหม็นสาบไอ้เหี้ยมึงพวกมึงแบบกูเหม็นสาบคนจนว่ะน้องพุ่งตรงเหม็นอ่ะคนเหม็นอ่ะไอ้เหี้ย
พูดไปพูดอีก
ขยะไอ้สัตว์ทำคุยอะไรได้แหมแอ๊กไอ้เหี้ยจะชนะกูมึงไปนอนอ่ะแล้วฝันสักหนึ่งตื่นอ่ะมึงยังไม่ชนะกูเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เคสนอกเมืองว่าข้างล่างในเมืองเดี๋ยวเคส
รถพวกมันงานหมดเลยใช่ป่ะฮัลโหล
เคลียร์กันยังเคลียร์กันยังเคลียร์กันยังมามาบ้านแล้วให้ห่อพร้อมกันมาเอาบ้านห่อ
จะถึงบ้านจะถึงบ้านสอง
คนคนมีหน้าที่ไม่ต้องอุ้มนะ
ร้องดิมึงร้องดิมึงแพ้กูมึงก็ร้องดิมึงก็ร้องดิไอ้น้อง
ไหนจากไหนดีๆพี่พี่แจ็คพี่แจ็คเคลียร์หน่อยพี่กลางไหนพี่เคลียร์หน่อยพี่
ไม่ได้เล่นเลย
เหี้ยของดิมามา
คุยเห็นหน้ามึงแล้วกูจะอ้วกสัตว์
โหนิ่มจังไว้น้อง
ป้นดิคุณโจป้นดิคุณป้นดิ
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะ ไร้ชื่อไร้แซ่จัดเลยเหี้ยโนเนม แอคคุยอะไรวะ
ฟรีจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยโนเนมทำคุยอะไรกูได้วะมึงอะ ฮะ จะเทียบกับกูเหรอเอาต้องตีเป็นรูปหน้าป่ะ
ไม่จำกัดไปอ่ะพี่เกต
เอาเอาป่ะไม่ต้องกัดไปเอาป่ะเอาป่ะไม่ต้องกัดไปเอาป่ะ
นี่แจ็คแจ็คฟังพี่นะ
โอ้โหชิ้นนี้ เอ ดี สิบ
เก่าเลยพอเรียกไปสภาผมขอแค่ร้อยใบพอครับ
ไอ้เหี้ย
เอดีปล้นได้ปะ
เลยป้นเลยป้นเลย
โอ้ยปล้นแบบประกันได้ปะคุณเลียว
ไอตัวหัวขาวนี่ เอ ดี สิบดิเอาเอา เอ ดี มันไปดิเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไปเข้าตู้ไง
เอาไปเข้าเข้าตู้บ้าน
เลย เลย ไปเดี๋ยวห่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะห่อ
เฮียอีโก้สมควรละมึงเฮ้อ
เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อน เอ็มดีชุบเพื่อน เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดีชุบเพื่อน ไม่มีใครชุบเลยสักตัวไอสัตว์จะร้องอยู่แล้วผู้หญิงพูดจะร้องอยู่แล้วไม่มีใครชุบเลย จะร้องไอ้เหี้ยผู้หญิงยืนจะร้องไห้สัตว์สงสารเขาบ้างเถอะไอ้เหี้ยน้อง เอ็มดีชุบเพื่อนเอ็มดี
ดีของในตัวมันให้หมดนะดีของในตัวมันให้หมดนะโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรดึง
เพื่อน เอ็มดีชุบเพื่อน
อะไรนะ
ให้หมดนะโทรศัพท์
พี่ดึงไอ้นี่ออกออกไปจากตัวมันดิ
อะไรนะ
เนี่ยดึงดึงพวกข้าวอะไรเนี่ยข้าวสาม
เมียมาดิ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 
ฟังฟังไปไปอยู่ที่รถซ่อมรถเรียบร้อยเดี๋ยวห่อพร้อมกันปะปะปะจะได้ออกพร้อมกันเลยมามาไปอยู่ที่รถเคลียร์เคลียร์อยู่ที่รถ
โหก่อนก่อนที่กูจะมาตีมึงนี่พี่เกตบอกว่ามึงเล้าแทบเป็นแทบตายควยไฟอย่างกากไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะพัฒนาโอ้ย สมเพศเวทนาด่าหมาเสียหมาเลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มา
พี่ยาวตัวนั้นไปไหนวะเนี่ย
ใจเย็นชิด
ตัวที่พี่อุ้มไปในตัวเอ็ด
เลยห่อห่อห่อเลยห่อเลย
มึงลาดเลย ทำไมตรงนึงอ่ะ
มีมีห่อยา
ไอ้ตอนถ้าตบมึงมึงบอกนะ
ห่อห่อ
กูห่อละไม่สนละ
พี่ครับพี่สองเจ็ดเจ็ดพี่สองเจ็ดเจ็ดครับ
ไอ้ตอนถ้าตบมึงเกมมึงพูดนะในวอเอ้ยเลยตบหนึ่งใครอ่ะ
มาดิคุณโจมาดิคุณโจมาดิ
ผมนั่นดิ
คุณโจห่อดิคุณโจห่อดิห่อดิ
มีใครมีศพป้าขอผมหน่อยดิ
นอกเมืองนอกเมืองนะออกนอกเมืองนอกเมือง
ตรงนี้
ออกเดี๋ยวตำรวจมาออกนอกเมือง
กบ กบศพกูเอาป่ะ
ไปไปนอกเมืองนอกเมืองนอกเมืองไปนอก
ไปอุ้มดิครับคุณ